เรามาชิมกันเลยครับ สีสันน่าจะดูเผ็ดน่าดู นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมสักคำสองคำพอครับสวัสดีครับทุกคน เรากลับมาพบกันอีกคลิปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปชิมเมนูที่ว่ากินแล้วชิมแล้วอร่อยเผ็ดแซ่บซึ่งเป็นเมนูที่มีวัตถุดิบที่บ้าน แล้วก็สามารถที่จะทำสังสรรค์เมนูออกมาได้อย่างดีก็คือเมนูยำมาม่าปลากระป๋องครับ เราไปชิมไปทดลองทำกันเลยดูว่าเมนูนี้จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปชิมกันเลยครับ เราก็มาเริ่มขั้นตอนแรกก็คือนำเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาลวกในน้ำเดือดก่อนนะครับ เรามาแกะกันก่อนครับ เราจะเอามาทั้งหมด3ซองนะครับ นี่นะครับ แล้วก็แกะลงในหม้อต้มน้ำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราทำกันเลยนะครับสามซอง 3ห่อเราจะลวกน้ำเราจะลวกเป็นเวลา2 นาทีนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติลวกนานอ่ะเส้นอาจจะพองได้นะครับ นี่นะครับพอเราได้เสร็จ2 นาทีแล้ว เราก็จะเอาเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จที่เราลวกนะครับ เราก็จะเอามาใส่ในนี้พักน้ำเอาไว้นะครับนี่นะครับ เราก็จะเอามาใส่พักน้ำก่อนนะครับ นี่นะครับ ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนการทำยำกันเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือเราเอาปลากระป๋องนะครับ มาแยกน้ำซอสกับเนื้อปลาก่อนนะครับ นี่นะครับเราเอาน้ำซอสมาทำเป็นน้ำยำมาม่าปลากระป๋องสุดเด็ดของเรากันนะครับ ซึ่งผมจะใช้แค่หนึ่งกระป๋องนะครับแต่นี้เนื้อปลาผมจะกันเอาไว้ใส่ตอนที่ว่าจะ นั้นใส่จานนะครับ จัดจานนะครับ
ต้นจัดจาน
ขั้นตอนที่2บีบน้ำมะนาวลงไปในนี้นะครับ ซึ่งผมจะใช้น้ำมะนาวทั้งหมด1ลูกนะครับ จะใช้เป็นน้ำมะนาวสดเพราะเราจะได้มะนาวที่แท้ 100% นะครับ แล้วก็ได้วิตามินซีเหมาะสำหรับ ช่วงสมุนไพรช่วงโควิดนะครับ ก็สิ่งสำคัญของการทำเมนูอาหารนะครับ เราจะต้องล้างมือให้สะอาดนะครับ เพื่อสุขอนามัยที่ดี นะครับ แล้วยิ่งช่วงนี้โควิดระบาดด้วย เราต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับ แล้วก็เราพอหลังจากเราบีบมะนาวนะครับ เราคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ เสร็จปั๊บแล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ ตาทิพรส ขวด6 บาท เราก็ใส่ตามที่เราอยากชิมดูนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะใส่ประมาณ เกือบ1ช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จปั๊บใส่น้ำตาลทรายนะครับ เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ เราก็จะใส่1ช้อนชาเต็มๆเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่พริกแดงกับพริกเขียวนะครับ ใส่เข้ากันเลยก่อนเลย นี่นะครับพริกแดง เสร็จปั๊บแล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับ นี่คือขั้นตอนของการทำน้ำยำครับ ต่อมานะครับ ใส่แดงกับตะไคร้นะครับ ลงไปนะครับ ซึ่งนะครับหอมแดง จะมีสมุนไพรคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการแก้หวัดนะครับตะไคร้ก็ช่วยในเรื่องของการ แก้หวัดได้เช่นกันนะครับ เหมาะกับช่วงโควิดได้อย่างดีเลยครับ เราจะกินสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ เพื่อป้องกันโรคโควิดไปด้วยกันนะครับ ก็เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วก็มาลองชิมน้ำยำดูว่าได้ไหม ถ้าสมมุติ ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราก็ค่อยปรุงใหม่นะครับ ผมว่ากำลังดีครับ เราจะเอาเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราลวกไว้ในน้ำ2 นาทีนะครับ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ นี่นะครับ ซึ่งมันกำลังโอเคเลยผมว่าเพราะว่า ถ้าสมมุติเราลวกไว้นานเนี่ยมันอาจจะพองได้นะครับ นี่นะครับ เราจะเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับเราจะคลุกเคล้า ให้ทั้งตัวซอสมะเขือเทศ แล้วก็ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเราเนี่ย ให้มันเข้าถึงรสนะครับเวลากินไปแล้วจะได้ กินได้พร้อมกันครับ ก็จะใส่มะเขือเทศ กับดอกหอมที่เป็นก้านนะครับก้านดอกหอมนะครับ นี่นะครับเราใส่เข้าไปเลย แล้วก็ส่วนนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือมะกรูดซอยเนี่ยเราจะเอาไว้ โรยหน้านะครับสุดท้ายเลย โรยเพื่อตกแต่งให้สวยงามนะครับแล้วก็คนใช้2ช้อน แล้วก็มาใส่ ผงเครื่องปรุงของบะหมี่กึ่งสำเร็จนะครับซึ่งเป็นผงเผ็ดต้มยำนะครับ แซ่บๆซะหน่อย ถ้าเดี๋ยวผมใช้ช้อนผิด ผมใช้ส้อม น่าจะสะดวกมากกว่า เนี่ยเราเกี่ยวมาก่อน แล้วเราก็ใส่เข้าไป ผมจะใส่ไป3ห่อเลยทีเดียว เราต้องการเผ็ดๆหน่อยๆแล้วก็ปรุงรสชาติ มันจะออกแนวยำด้วยนะครับ แล้วก็ครับบ้านผมปลูกลูกหม่อนนะครับหรือว่ามันเบอรี่นะครับ เราจะเอามาคลุกเข้ากัน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันพอเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราไปเสิร์ฟกันเลยครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็เก็บแล้วก็คน เอามาใส่ให้ เหมือนกันนะครับ เราจะใส่ปลากระป๋อง ที่เป็นตัวเนื้อปลานะครับ ของตาโรซ่า โรยเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะมี texture ของน้ำซอส ด้วยนะครับ นี่นะครับโอ้เนื้อปลา น่ากินมากๆเลยครับ เสร็จแล้วก็ เราตกแต่งให้เข้ากันนะครับให้สวยๆงามๆเราจัดนะ นี่นะผมให้ลองดูนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้ว ผมขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะว่ามือของผมสะอาดอยู่แล้ว เราคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับด้วยใบมะกรูดหั่น
เต็มเลย
โรยรอบๆนะครับ ก็สุดท้าย ก็จะเป็นดอกใบหอมนะครับ ดอกของต้นหอมนะครับ เราจะโรยไว้ในนี้ ได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันเลยครับ เรามาชิมกันเลยครับ สีสันน่าจะดูเผ็ดน่าดู นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมสักคำสองคำพอครับ คำครับ ผมก็จะกินคู่กับน้ำใบย่านางที่แม่ทำขึ้นมานะครับรสพริก ว้าวสดชื่นจริงๆครับนะครับ ผมก็ทำเป็นสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการทำยำมาม่าปลากระป๋องนะครับ ครั้งนี้เป็นการทำครั้งแรกของผมเลย ซึ่งผมไม่เคยทำอาหารเลยมาก่อนเลย ผมก็ทำเมนูนี้เป็นเมนูแรกในชีวิตผม ซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจมากสำหรับผมนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดอยู่บ้านนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่าง social distancing นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคโควิดนะครับ สวัสดีครับ